สวัสดีครับ พบกับนัก สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ยังคงเป็นคิวของรถเล็กจากค่ายซูซูกิโอ้โห แบรนด์นี้ขึ้นชื่อเรื่องการทำรถเล็กเป็นอย่างยิ่งนะครับ วันนี้เป็นรถเก๋งในสไตล์อีโคคาร์ซีดาน สี่ ประตู วันนี้ได้ตัวท็อปสุดเลยนะฮะ มาด้วยสีแดงอันร้อนแรงแบบนี้เลย ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบเจ็ด SUZUKI CIAZ ตัวท็อป หนึ่งจุดสองห้า RS ใหม่ เก้าหมื่น ซูซูกิ เซียส ครับ เรียกว่าเป็นญาติเครือญาติกับ Suzuki Swift นะฮะ เพราะฉะนั้นใครวันนี้อยากได้ Eco Car วันนี้เรามีเจ้าตลาดราชารถเล็กมาให้ดู วันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลย คันนี้เลย สองพันสิบเจ็ด SUZUKI CIAZ หนึ่งจุดสองห้า RS ใหม่ เก้าหมื่น โมเดลผลิตปี สองพันสิบหก นะฮะ แต่ว่าลูกค้าคันแรกซื้อหน้าโชว์รูมต้นปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะครับ รถบ้านมือเดียวด้วยนะครับ นี่คือตัวท็อปสุดแล้วนะฮะ หรือตัว RS นะครับ รถใหม่ป้ายแดง หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท รับประกันโครงสร้างฮะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ เก้าหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคา อ่ะเพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้าเลยนะฮะ มาดูกันเลยครับ กระจังหน้า โอ้โห สวยมาก โลโก้ใหญ่ๆ โครเมียม สี่ ชั้นเท่ๆ นะครับ สวยลงตัวมากนะครับ ไฟหน้าฮะ ได้โปรเจคเตอร์ด้วยสำหรับตัวท็อป RS โคมไฟก็ยังสวยยังใสใช้ได้ มีไฟตัดหมอกให้ในตัวตามสเปคนะครับ ไฟหน้าสองฝั่งโอเค สวยใสใช้ได้นะครับ มีไฟตัดหมอกให้ในตัว แล้วก็มีสเกิร์ตมาให้เรารอบคันด้วย นี่ ตัว RS เราจะได้ชุดแต่งของแท้จากโรงงานมาแบบนี้เลยนะครับ สวยมาก อ่ะฝากระโปรงก่อน รอยใหญ่เนี่ยไม่มีนะฮะ แต่สะเก็ดหินเยอะเหลือเกินนะครับ ตอนแรกว่าจะไม่ทำนะชิ้นเนี้ย แต่ดูไปดูมาแล้วไม่ไหวครับ สะเก็ดหินเยอะเหลือเกินนะฮะ เพราะฉะนั้นชิ้นนี้ดูแล้วเดี๋ยวเก็บสีให้ดีกว่านะ แต่ให้ดูกันก่อนว่ามีสะเก็ดหินประมาณนี้ กระจายหลายจุดนะทั่วไปหมด เพราะฉะนั้นสมควรแก่การทำขอไปจริงๆยังบางใช้ได้นะ แต่จำเป็นก็ต้องทำนะฮะ ส่วนกันชนดูแล้วเรียบร้อยนะครับ ดูแล้วคงไม่ต้องทำนะฮะ จะมีก็นิดเดียวก็คือตรงถลอกตรงนี้เบาๆ เดี๋ยวเก็บสีบริเวณตรงกลางให้หน่อยละกัน ส่วนที่เหลือก็ขออนุญาตขัดไปอย่างเดียวนะครับ กันชนฝั่งนี้ขัดได้นะฮะ สเกิร์ตฝั่งนี้ขัดได้นะครับ แถบขวาสีสันวันนี้เจ้าของเดิมให้เรามาสวยเรียบร้อยเลยนะครับดูแล้วเราไม่น่าจะต้องทำอะไรแล้วมันอาจจะมีสะเก็ดหินบ้างเบาๆแต่ดูแล้วน้อยมากไม่น่าเกลียดไม่สมควรทำสามารถปล่อยตามธรรมชาติได้เลยเพราะว่าผิววันนี้โอเคและลงตัวสวยเนียนใสพร้อมสเกิร์ตรอบคันมือจับโครเมียมพร้อม Smart Entry ฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาก็สวยเรียบร้อยกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถมีสะเก็ดเบาๆนิดเดียวไม่น่าเกลียดมีไฟเลี้ยวให้ด้วยเท่ๆหลังคาล้างน้ำเปล่าขึ้นมาก็สวยใสใช้ได้ดูแล้วไม่น่าต้องทำอะไรแล้วนะครับ ขนแมวมีบ้างไหมมีบ้างเบาๆแต่ไม่น่าเกลียดปล่อยผ่านตามธรรมชาติได้นะฮะขอไปยังบางใช้ได้ ล้อนะครับก็แน่นอน Eco Car เราจะได้ดิสเบรกล้อหน้านะครับแล้วก็แม็กตัว RS ได้ลายนี้เลยครับแม็กสีเงินนะฮะแม็กอลลอยสีเงินเท่ๆสวยไม่มีถลอกอะไรเลยนะครับไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรสวยเลยส่วนยางเจ้าของเดิมให้มาเป็น Bridgestone นะครับเบอร์ หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับปียางก็กลางๆนะปีอะไร สองพันยี่สิบ ก็พอใช้ได้ดอกยังเหลือเยอะครับดอกยังสวยยังเต็มยังลึกน่าได้อีกสักสองปีสบายๆล้อหลังจะเป็นดัมเบรกนะฮะแม็กสวยครับหน้าหลังโอเคเลยถือว่าก็ขับฝีมือนะครับไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบ อืมแต่ดอกสวยมากนะครับดอกถือว่ายังค่อนข้างคมค่อนข้างลึกใช้ได้อีกสองปีแน่นอนนะครับประตูหลังขวาเปิดมาแล้ว ขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ ซอกประตูสวยแห้งเดิมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับเสากลางขวาครับขอบยางดึงออกมาแล้วเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในสวยแห้งเดิมน็อตเดิมหมดไม่มีขยับตัวอักษรคมๆเลยสติ๊กเกอร์เรียบเนียนไม่มีงัดแงะแกะกาวอะไร เสาหน้าขวาครับเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยตลอดทั้งแนวเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเลยซอกในสวยแห้งเดิมครับไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรอ่าด้านหลังกันต่อนะครับตัว RS นอกจากสเกิร์ตรอบคันและเราได้สปอยเลอร์มาด้วยเท่ๆนะตามสเปคโรงงานหล่อพร้อมลุยกันเลยนะครับฝากระโปรงหลังล้างขึ้นมาใช้ได้นะฮะสีสันวันนี้เจ้าของเดิมให้เรามาโอเคเรียบร้อยไฟท้ายขวาสวยโลโก้ RS สวยๆฝาโปรงหลังสีสันเรียบร้อยไฟท้ายซ้ายขวาสวยสมบูรณ์เรียบร้อยกันชงกันชนสีสันเรียบร้อยเลยนะครับมีเซ็นเซอร์หลังติดตั้งเพิ่มมาให้จากเจ้าของเดิมด้วยพร้อมสเกิร์ตรอบคันสวยๆเลยอ่ะด้านหลังสวยเรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรแล้วมีปุ่มเปิดปิดฝาท้ายด้วยรีโมทด้วยนะ เปิดออกมาแล้ว ตะเข็บด้านหลังสวยเลยครับ สติ๊กเกอร์เนียนๆ ไม่มีงัดแงะแกะเก่า เม็ดอาร์คแห้งสนิทสวยงาม ฝาหลังของเดิมซูซูกินะครับ ฝากระโปรงหลังเราแหวกดูน็อตกันหน่อย เป็นอย่างไร น็อตเดิมครับ ไม่เคยถอดไม่เคยขยับเลย ฝาหลังแห้ง แนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะ รูกลมคมกริบ ผิวพรรณแห้งสนิทนะครับ ฝากระโปรงหลังครับน็อตเดิมทุกตัวครับ ไม่เคยถอดไม่เคยขยับเลย ตะเข็บซ้ายขวาแห้งสนิทสติกเกอร์อยู่ครบเลย เพราะฉะนั้นมุดเข้าไปมันเดิมแน่นอนครับ ผิวพรรณแห้งๆเลยนะครับ เป็นสีเทาขุ่นๆ มีละอองสีตัวรถแลบๆออกมาเล็กน้อยนะครับ โอ้โห นี่แหละคือข้อดีของซีดานครับ จุสัมภาระได้เยอะกว่าตัวฮัชแบ็กพอสมควรเลย คุ้มมากๆ มีถาดรองมาให้ด้วย พรมด้านหลังสวยเนียนกริบกริบเลย สวยมาก มีล้ออะไรไหมน่าจะไม่มีนะครับ รุ่นนี้น่าจะเหมือนสวิฟก็คือให้ตัวชุดซ่อมยางมาแบบนี้ พร้อมแม่แรงอะไรต่างๆ มีให้ครบครัน แต่ว่าล้อไหลไม่มีนะไม่ต้องทวง โรงงานเขาให้มาแค่นี้ เพราะเป็นสเปคอีโคคาร์ครับ พื้นผิวด้านหลังเอายกออกมาก่อน ดูสิว่าแห้งเดิมสนิทครับ ไม่มีเคาะไม่มีพ่น ไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วม ไม่มีชน ไม่มีอะไรทั้งนั้น ทุกอย่างของเดิมโรงงานหมดเลยนะครับ สวยมาก แห้งสนิทเดิมหมดเลย ภาพรวมแถบซ้ายครับ สีสันวันนี้เจ้าของเดิมให้เรามาสวยเนียนแบบนี้เลย แถบซ้ายก็สวยเนียนใช้ได้ สรุปแล้วนะครับ คันนี้น่าจะมีแค่ฝากระโปรงหน้าหนึ่งชิ้น แล้วก็สเกิร์ตด้านหน้านิดนึงที่ทำสีให้ ที่เหลือก็เดี๋ยวตอนไปอุดสีผมจะบอกให้เขาก็ขัดสีซ้ำให้อีกรอบหนึ่งละกัน จะได้เงาเงาเด้งๆหน่อยนะครับ แต่ให้ดูว่าวันนี้สีสันโอเคแล้วสะเก็ดหินมีบ้างเบาๆ แต่น้อยมาก ไม่ต้องไปยุ่งอะไรฮะ ปล่อยผ่านตามธรรมชาติได้ มือจับโครเมียมพร้อม Smart Entry ฟิล์มรอบคันเรียบร้อย กระจกข้างสีสันสวยงามมีไฟเลี้ยวให้ด้วย ล้อแม็กหน้าซ้ายก็สวยนะ ไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไร ยางบริดสโตนปี หน้าซ้ายนี่ปียี่สิบสามนะฮะ มีเปลี่ยนมาใหม่ จะใหม่กว่าเพื่อนเลย ปียี่สิบสามสำหรับล้อหน้าซ้าย ดอกสวยครับ ดอกลึกดอกเต็มนะ เส้นนี้ใหม่หน่อยนะครับ เส้นนี้ใช้ได้อีกยาว หลังซ้ายก็ปียี่สิบเหมือนกัน ก็ยี่สิบสามขออภัย ยี่สิบสามฝั่งซ้ายยี่สิบสามฝั่งขวายี่สิบนะฮะ แม็กสวยครับ ไม่มีถลอกอะไรรุนแรงนะครับ ยางสวยเลยนะครับ ดอกสวยดอกลึกดอกเต็มนะครับ ใช้ได้อีกยาวๆแน่นอนนะฮะ อ่ะโครงสร้างกันต่อนะครับ เปิดมาแล้ว ขอบยางดึงออกมาฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะ อยู่ครบ เสากลางซ้ายครับเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกในประตูครับสวยแห้งเดิมหมดครับน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับน็อตเดิมทุกตัวฮะตัวอักษรตัวเลขคมๆแผ่นเบรกรุ่นนี้อยู่ซ้ายนะครับ เรียบเนียนสวยงามครับไม่มีงัดแงะแกะเก่าผลิตและประกอบประเทศไทย นะครับตัวเครื่องจะเป็น เค สิบสอง บี นะฮะตัวถังจะเป็น เอ็ม เอ็ม เอส ซี วี ลงท้ายด้วย หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหกหก นะครับ เสาหน้าซ้ายฮะ เม็ดอาร์คอยู่ครบและเหนียวมากเม็ดอาร์คสวยงามซอกในแห้งเดิมสนิทเลยนะครับไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไร แถมภาษีเจ้าของเดิมก็ใจดีต่อมาให้เราหมดปีหน้านู่นเลยกุมภาพันธ์นะครับกระจกเดิมของ Suzuki ครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันใครเน้นความประหยัดจัดตัวนี้เลยครับเครื่องบล็อกเดียวกับ Suzuki Swift เลยนั่นก็คือ หนึ่งจุดสองห้า นะครับเกียร์ ซี วี ที ตัวนี้ได้ เก้าสิบเอ็ด แรงม้าเติมได้ถึง อี ยี่สิบ อัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณ สิบเจ็ด โลลิตรนะครับ ไมล์แท้ครับ เก้าหมื่น โลเครื่องเดิมๆไม่เคยติดแก๊สเลยโครงสร้างก็เดิมหมดเลยนะครับซอกในฝั่งขวาน็อตเดิมไม่มีขยับเลยรุ่นนี้เห็นเลขตัวถังง่ายครับเปิดมาปุ๊บอยู่ขวาเลย เอ็ม เอ็ม เอส ซี วี ลงท้ายด้วย หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหกหก เบ้าโช้คแห้งสนิทครับ เม็ดอาร์คสวยๆรูกลมๆรูคมๆนะแก้มขวาเดิมนะน็อตเดิมแบบ พลาสติกบางขี้เกียจแกะช่างมันเดี๋ยวไอ้มันจะไม่เข้ารูปอ่าเดี๋ยวให้ดูอักษรละกันว่าคมกริบเลยนะครับรูต่างๆคมๆแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบทุกจุดเลยแชสซีมองลงไปครับแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงาม ส่วนคานหน้าดูง่ายรุ่นนี้ไม่มีอะไรบังน็อตเดิมไม่มีรอยขยับเลยนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามชัดเจนสติ๊กเกอร์เรียบเนียนไม่มีงัดแงะแกะเก่ารูกลมรูคมน็อตเดิมไม่มีขยับเลยแชสซีฝั่งซ้ายแห้งสนิทครับไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรเลยแบตเตอรี่ถ้าไม่เกินหกเดือนก็ไปตามนี้นะฮะ ถ้าเกินหกเดือนเราจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้เบ้าโช้คครับแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยๆนะครับนะแก้มซ้ายน็อตเดิมนะฮะซอกในเดิมหมดนะฮะแม้แต่ฝากระโปรงหน้าน็อตก็เดิมทุกตัวครับ นี่คันนี้ได้ความเดิมมากเลยนะน็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวผิวพรรณด้านใต้แห้งสนิทนะครับรูกลมคมกริบกันร้อนยังสวยนะครับแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะเลยแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะน็อตเดิมทุกตัวไม่มีกระชอกเลยแถมเลขเครื่องให้หน่อยละกันนะฮะ เค สิบสอง ลงท้ายด้วย สองศูนย์ศูนย์สามห้าห้า นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกัน โอ้ ได้เบาะหนังแท้เลยนะครับ เป็นสเปคเดิมจากโรงงานที่เห็นนี่คือเนื้อแท้หนังเดิมจากโรงงาน ฟอกขึ้นมาแล้วยังอยู่ในสภาพสวย มีเหี่ยวมีย่นบ้างก็ตามอายุนะฮะ แต่ดูแล้วก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ไปตามนี้ได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม สวยมาก แผงประตูก็สวยไม่แพ้กันนะครับ เป็นงานพลาสติกสีดำผสมกับหนังเทียมสีดำ วัสดุบางส่วนเป็นสีเงินโครเมียม แล้วก็สีดาว สีเทาเข้มนะ เทาเข้มๆสวยมากนะครับ ฟิล์มอะไรไม่ทราบแต่ยังสวยมากนะครับ ด้านหลังฟิล์มอะไรเจอและลามิน่ายังสวยมากขอบคุณเจ้าของเดิมมา โอ้แผงหลังสวยเลยนะครับ คันนี้เขาขับคนเดียวเป็นหลักนะ ด้านหลังนี่จะสวยเป็นพิเศษ นี่แล้วดูห้องโดยสารสิ ผมว่ามันกว้างกว่าสวิฟนะฮะ เออผมว่านี่ความเจ๋งของเซียสมันอยู่ตรงนี้แหละ นะฮะ มันกว้างกว่า เบาะนั่งสบายกว่า องศาการเอนผมว่านั่งสบายกว่า เบาะนี่คือหนังแท้เนื้อเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ฟอกขึ้นมาแล้วยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก หัวหมอนสองตำแหน่ง ตรงกลางมีที่เท้าแขนให้ พร้อมร่องวางแก้วน้ำนะฮะ คลิปที่แล้วเรารีวิวสวิฟไป มันจะเล็กนิดหนึ่ง คลิปนี้เซียสไอ้เรื่องความสูงผมว่าพอๆกัน คือถ้าคนตัวสูงต้องก้มนิดนึงนะฮะ แต่ถ้าตัวความกว้างด้านในผมว่ากว้างกว่า ยาวกว่านิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นพื้นที่ขยับแข้งขยับขาอะไรเนี่ยมันสบายนะ มันนั่งสบายกว่า ส่วนองศาการเอนเบาะนี่ก็คล้ายๆกันนะฮะ แต่คันนี้ได้เบาะหนังสเปคเดิมโรงงานมันก็นุ่มกว่านิดหนึ่งนะฮะ ขึ้นลงสะดวกสบายแน่นอน อ่ะตัวเบาะครับฟอกขึ้นมาแล้วสวยเนียนกริบเลยนะครับ แผงประตูก็สวยครับ เพราะว่าคันนี้เขาขับคนเดียวเป็นหลักนะครับ ฟิล์มลามิน่าด้านหลังก็สวยใช้ได้นะครับ ประตูหน้าซ้ายสวยเนียนกริบกริบฟิล์มลามิน่าสวยๆ เบาะสวยมากนะครับ เนื้อเดิมจากโรงงานฟอกขึ้นมาเนียนใสสวย ลองขับกัน กุญแจนี่หน้าตาเหมือนสวิฟเป๊ะเลยนะ มีสำรองให้ครบเป็น push start เช่นเดิมนะครับ ไมล์ปัจจุบันฮะ เก้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะ ไมล์แท้แน่นอน เปิดแอร์ก่อน ได้แอร์ดิจิตอลนะครับ ปรับความแรงได้เจ็ดระดับ ปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอล มีแอร์ออโต้ให้ด้วยนะครับ มีไล่ฝ้าหน้าหลังโอเค มีครบ ปรับทิศทางได้ไหม ทิศทางอาได้ดิจิตอลเหมือนกันนะฮะ คอนโซลด้านหน้า ก็เป็นงานพลาสติกสีดำแข็งๆ ซึ่งยังสวยเนียนดูดีมาก ถุงลมสองใบพร้อมเบรก เอ บี เอส อันนี้เหมือนสวิฟเลย และที่พิเศษหน้าจอนะครับ ตัวนี้คือตัว อาร์ เอส หรือตัวท็อป เราจะได้หน้าจอระบบสัมผัสแบบนี้เลย เหมือนจะมีเนวี่ด้วย ใช่ไหม ใช่ เดี๋ยวขอดูก่อน ตืดตาตืด ตรงไหนอะ Navigator เนี่ยตึ๊ดอ่ามีแผนที่นำทางมาให้เสร็จสับเรียบร้อย เป็นระบบสัมผัสนะ ก็ใช้ไม่ยากนะฮะ โอเค ระบบความบันเทิงอื่นๆล่ะ มีอะไรให้ เดี๋ยวดูก่อน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ Bluetooth นะ เล่นเพลงจากมือถือได้ด้วยนะครับ พร้อมกับกล้องหลังมีให้เรียบร้อย นี่ได้กล้องมาในตัวพร้อมเส้นกะระยะเรียบร้อยเลยนะครับ มี เอส ดี card ด้วยนะฮะอ่ะด้านล่างฮะ มีฝาปิด ดูสวยงามเรียบร้อยดี เปิดมาแล้วด้านในมี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ และ Power Outlet ให้นะฮะ มีร่องวางแก้วน้ำอันนี้เหมือน Swift เลยนะฮะ ช่องวางของเล็กๆน้อยๆ เกียร์เหมือนกันเป๊ะครับ หัวเกียร์คันเกียร์คอนโซลเกียร์สวยมาก เป็นเกียร์ ซี วี ที ด้วยนะ เบรกมือก็ตามสไตล์เก๋งเล็กนะครับ ส่วนที่เท้าแขนตรงกลางจะเป็นหนังสีดำนุ่มๆเลื่อนไม่ได้ ด้านในเป็นเก๊ะเล็กๆนะครับ พวงมาลัยไม่มี cruise control อยู่อยู่แล้วล่ะ เพราะว่า Eco Car ค่าย Suzuki เขาก็จะไม่ได้เน้น option อะไรมากมาย ก็จะมี multifunction เพิ่มลดเสียง รับสายโทรศัพท์ได้ โลโก้ยังสวยนะ พวงมาลัยสวยมาก เนื้อพวงมาลัยเป็นหนังแท้สีดำสวยเลยนะครับ ปรับได้กี่ทิศทางเนี่ย ลงขึ้น เอ้ย อ้าว ขึ้นกับลงเหรอ หมดแล้วได้แค่ขึ้นกับลงนะฮะ กระจกไฟฟ้า สี่ บานครับ ออโต้คนขับ หนึ่ง บาน central lock ใช้ได้ กระจกข้างปรับไฟฟ้าและพับด้วยไฟฟ้าครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยก เจ้าของเดิมใจดีแถมกล้องหน้ามาให้เราแล้วไปตามนี้เลยนะ เพดานที่บังแดดก่อนแล้วกัน เป็นสีออกเอ่อเทาๆครีมครีมนี่เหมือนคล้ายๆ Swift นะ มีกระจกให้ที่คนขับ อ๋อมีสองฝั่งโอเค เพดานครับมีไฟด้านหน้าคู่หนึ่งตรงกลางอีกหนึ่งนะครับ เพดานสวยมาก สักหลาดสีออกเทาครีมสวยมากเนียนกริบเลยนะครับ เก๊ะซ้ายมีอะไรให้เรา โอ้ มีครบทุกสิ่งอย่างเลยนะครับ มีแฟ้มให้นะครับ คู่มือมีให้ครบเลยนะครับ นี่คู่มือโอ้ครบเลยฮะ ทั้งคู่มือใช้งานทั่วไปนะครับ คู่มือหน้าจอของแท้จากโรงงาน สมุดเช็คระยะ โอ้โห ครบเลย ประวัติดีมาก เพิ่งเข้ามาด้วยนะ เมื่อปีที่แล้วเดือนกรกฎาตอน แปดหมื่นหนึ่งพัน โล ตอนนี้ เก้าหมื่นหนึ่งพัน ถึงระยะพอดีเลย อ่ะ เดี๋ยวก่อนออกรถผมเอาเข้าซูซูกิใกล้ๆร้านเราให้นะครับ เป็นสีแดงมุกเหรอครับ Ablaze อะไรเนี่ย Ablaze Red Pearl แดงมุกนะครับ อาร์ เอส ครับตัวท็อป หนึ่งจุดสองห้า ลิตรนะฮะ เครื่องยนต์ เค สิบสอง บี เอส สองศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า ห้า ตัวถัง เอ็ม เอ็ม เอส ซี วี ลงท้ายด้วย หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หก นะครับ คันนี้ออกรถต้นปีนะครับ อยู่กรุงเทพนี่เองนะฮะ ผู้หญิงขับมือแรกมือเดียวครับ ออกรถอาสงวนนามเขาก่อน ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกศูนย์ ก็เท่ากับปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ไมล์ เก้าหมื่น โล ก็ดูแลรถดีนะครับ เข้าศูนย์ตลอดนะครับ อืม ดูแลรถดีจริงๆ นี่นะฮะ เข้าตลอดนะครับ นี่ตรงเลยนะฮะ แปดหมื่นหนึ่งพัน โลเมื่อกลางปีที่แล้วนี่เองนะครับ สำเนารถกันหน่อยนะฮะ โมเดลผลิตเนี่ยอาจจะปี สองพันสิบหก นะฮะ แต่ว่าเขาซื้อมกราสองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนกุมภาสองพันสิบเจ็ด ป้ายกรุงเทพนะครับ ตัวท็อป RS สีแดงเดิมๆโรงงานเลย เลขตัวถัง เอ็ม เอ็ม เอส ซี วี ลงท้ายด้วย หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หก เครื่องยนต์ เค สิบสอง บี เอส สองศูนย์ศูนย์ สามห้าห้า เบนซิน สี่ สูบ หนึ่งจุดสองห้า ลิตร เก้าสิบเอ็ด แรงม้า ลองขับกันดีกว่า อ่าถอยตั้งหลักก่อน มีกล้องมาให้ในตัวนะครับ สะดวกสบายแน่นอนนะฮะ พวงมาลัยเออ ก็คล้ายๆสวิฟเลยไม่หนักนะครับ ค่อนไปทางเบาขับง่ายนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสองห้า ลิตร ก็อีโคคาร์แน่นอน เก้าสิบเอ็ด แรงม้าออกตัวไปก็พุ่งใช้ได้นะครับ สำหรับการใช้งานในเมืองก็เหลือๆแล้วนะ เครื่องขนาดนี้ไซส์นี้เหลือๆ ออกต่างจังหวัดพอได้ พอได้นะ ไม่ได้แรงมากหรอกเครื่องอีโคคาร์นะฮะ ก็เอาไว้เน้นขับในเมืองแล้วกันนะ ต่างจังหวัดพอได้พอได้ แต่ว่าไม่ได้เฟี้ยวฟ้าวเหมือนรถไซส์ใหญ่หรอกนะครับ ก็ขับง่ายอ่ะ ผมว่าเป็นรถที่ขับง่ายและได้ความเป็นสี่ประตู ฉะนั้นห้องโดยสารมันจะกว้างกว่าตัวฮัชแบ็กและพื้นที่เก็บกระเป๋าด้านหลังมันก็กว้างกว่านะครับ ข้อดีก็เก็บสัมภาระได้มิดชิด เก็บอาหงอาหารอะไรก็ไม่มีกลิ่นเข้าห้องโดยสาร นี่คือข้อดีของซีดานนะครับ ความคล่องตัว คล้ายๆ เรียกว่าเหมือนเลยดีกว่า เหมือนสวิฟเลยนะ ไม่ต่างกัน วงเลี้ยวแคบใช้ได้ ขับรถในพื้นที่แคบๆเหลือๆนะ ทีเดียวไม่ต้องโยกสบายๆนะครับ อ่ะ ผมว่าวันนี้ใครเล็งอีโคคาร์จากค่ายซูซูกิอยู่ ถ้าท่านอยากได้รถที่แบบว่าคุ้มๆนะฮะ อ่า ในสเปคใกล้เคียงกับ Suzuki Swift ลองดูเจ้า Ciaz เป็นทางเลือก วันนี้ได้ตัวท็อปไมล์ เก้าหมื่น โล เดี๋ยวไปดูราคากันฮะ ไป Suzuki Ciaz นะครับ สุดยอดรถอีโคคาร์ในสไตล์เก๋งเล็กๆ สี่ ประตูใครชื่นชอบทรงซีดานเอาตัวนี้เท่ไม่เบานะครับ ห้องโดยสารก็นั่งสบายจริงๆนะครับ แถมยังประหยัดด้วย วันนี้ได้ตัวท็อปรถบ้านมือแรกมือเดียวกับคันนี้เลย สองพันสิบเจ็ด Suzuki Ciaz ตัวท็อป หนึ่งจุดสองห้า RS ใหม่ เก้าหมื่น นี่คือตัวท็อปสุดเลยของ Suzuki Ciaz นะครับ รถใหม่ป้ายแดง หกแส นเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท โมเดลผลิตเนี่ยอาจจะปี สองพันสิบหก ก็จริงนะครับ แต่ว่าลูกค้าท่านแรกซื้อหน้าโชว์รูมต้นปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะฮะ รับประกันโครงสร้างครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ เก้าหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับอ้าววันนี้ครับราคาเบาๆ หน้าร้าน Walk In นะฮะ เราตั้งขายอยู่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ลดเลยครับ เหลือเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห บอกเลยคุ้มมาก ๆ นะ ได้ตัวท็อป หนึ่งจุดสองห้า RS ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วย รับประกันนะฮะ เครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยฮะ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมนะฮะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นนะฮะ ถ้า เจ็ดสิบสอง งวดตกเพียงเดือนละ ห้าพัน หรือวันละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเอง โอ้โห คุ้มจริง ๆ นะครับอ่าพิเศษเช่นเดิม เดี๋ยวก่อนออกรถนะฮะ เข้าศูนย์ซูซูกิให้ด้วย เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย เรียกว่าเป็นอีโคคาร์นะครับ ใครเน้นความประหยัดแล้วก็อยากได้งบน้อยๆ ผ่อนเบาๆ สบายๆ คันนี้ใช่เลยนะ รีบ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ไอ ดี Line at หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้าศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้าศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.